สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับ เรามายันอยู่ที่สนามนวภพ Flat Track นะครับ วันนี้เราจะเห็นว่ายามาฮ่าเนี่ยเชิญสื่อมวลชนมานะครับ มีรถทั้ง ดับเบิลยู อาร์ เอส เอส อาร์ นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า Exciter เรามาขับขี่ในรูปแบบของ Flat Track กันนะครับ Flat Track เป็นยังไงก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง ทางฝุ่นนะครับที่มีความแน่นนะครับ บวกกับเทคนิคการขับขี่ ในเรื่องของรถ racing แล้วก็เรื่องของรถสไตล์ enduro ผสมผสานเข้าไปนะครับ วันนี้ยามาฮ่าพาสื่อมวลชนมา training กันนะครับ บรรยากาศการ training จะเป็นอย่างไรนะครับ เราพาไปชมกันและรวมทั้ง เรายังได้โค้ชตั้นนะครับและโค้ชเบนประสิทธิ์เนี่ยมาร่วมให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่นวภพ Flat Track นะครับ ยามาฮ่าเชิญสื่อมวลชนมาทำการ test drive นะครับ แล้วก็เป็นการ training นะครับ training สำหรับให้สื่อมวลชนได้ขับขี่รถในสไตล์ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบผสมผสานกันไป มีรถทั้งให้เลือกทั้ง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอส เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า Exciter นะครับ รวมทั้ง เอ็ม ที หนึ่งห้า ด้วย วันนี้เรามาพร้อมกับโค้ชตั้นนะครับ และโค้ชเบนประสิทธิ์นะครับ ที่มาถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้กับเรานะครับมาถามความรู้สึกของตั้นก่อนว่าวันนี้ยามาฮ่าเตรียมข้อมูลเตรียมถ่ายทอดความรู้อะไรกับเราบ้างครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมโค้ชตั้นนะครับเดชาไกรศาสตร์ก็สำหรับวันนี้เนี่ยทาง Yamaha นะครับก็ได้เชิญพี่ๆนะครับสื่อมวลชนในสายรถจักรยานยนต์นะครับมาทดสอบขับขี่นะครับ product รถของเรานะครับที่มีหลายรุ่นด้วยกันวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่ตอมบอกไปนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในการขับขี่ในลักษณะใหม่ล่าสุดเลยของเมืองไทยนะครับก็ที่นี่เป็นที่แรกด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการขับขี่แบบ flat track นะครับหรือการขับขี่แบบทางเรียบที่เป็นพื้นออฟโรดเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าจะต้องผสมผสานกันระหว่างเทคนิคการขับขี่ออฟโรด กับ racing เนี่ยผสมกันนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้มาแนะนำเทคนิคต่างๆไม่ใช่แค่ผมวันนี้เรามีเบนประสิทธิ์ด้วยนะครับที่ที่มาแนะนำนะครับก็สำหรับการ training ในวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้มี skill การขับขี่ที่ดีขึ้นรวมถึงเวลานำรถของ Yamaha ไปทดสอบเนี่ยก็จะสามารถที่จะขับขี่ได้มั่นใจแล้วก็สามารถทดสอบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับก็วันนี้ก็เลยจึงมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับให้พี่ๆได้ลองทดสอบขับขี่ในสนาม flat track ครับ
อันนี้มาถามคุยกับเบนนะครับว่าวันนี้เราถ่ายทอดความรู้แล้วก็เทคนิคอะไรบ้างให้กับ สื่อมวลชนในวันนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนผมเบนประสิทธิ์นะครับ ก็วันนี้มี acti- activity แล้วก็ training ที่นวภพ Flat Track ก็วันนี้ก็โฟกัสเป็น basic ใหม่ๆแล้วก็เอ่อจริงๆนะที่ถ้าขี่ Flat Track ก็ที่รถก็ใส่เบรกน้อย แล้วก็โฟกัสเป็น slide เพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อ flat track เป็นค่อนข้างเป็นแข็งมาก เป็นน่าจะนิดหน่อย mix กับเอ่อทางเรียบกับวิบากแต่เอ่อตัวนี้ขี่เป็นเอ่อรถเป็น production ทั้งหมดแต่ขี่ได้ ก็อยากทุกคนรู้ basic เอ่อกับ flat track วันนี้ครับผม
แบบ racing อะพี่ มันคือมันคือลูกผสมอะครับ เข้าแบบมอเตอร์คอร์สเข้าโค้งแบบมอเตอร์คอร์สแต่ตอนออกขอแบบ racing อะครับครับเชิญครับ แข่งทางเรียบก็ก็เหมือนกัน แบนไปขนาดไหนแล้วมันเริ่มอาการสไลด์สไลด์แล้วแก้ยังไงสไลด์แล้วแก้ยังไงนั่นคือ point
เข้าตอนเข้าโค้งก็คือเข้าไปแล้วพยายามอัดคันเร่ง
ใช่ใช่
แล้วก็ดูแบนได้แค่ไหน
ใช่เข้ามาให้เร็ว
อ่าฮะ
กับในโค้งเร็วแล้วก็ออกเร็วใช่ไหมแต่เข้าไปให้เร็วก็เหมือนเป็นอ่ะพุ่งเข้าไปเบรกให้ขวางเอาให้อยู่พุ่งให้อยู่
อ่าฮะ
control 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 อย่างเงี้ยแล้วพอเลี้ยวไปแล้วก็ทีนี้มันจะรู้แล้วว่า ถ้าเราเข้าไปเร็วมากแบนรถเยอะมันจะมันจะแป้นแล้ว
ครับครับ
ก็ต้องหาวิธีว่าจะ balance มันยังไง ถ้าแบนรถเยอะมันแป้นก็ต้องตัวก็ต้องมาเป็น racing มากขึ้นไม่ไม่ไม่ ครับก็สำหรับวันนี้จากที่ได้ training อ่าพี่ๆสื่อมวลชนไปนะครับก็แน่นอนนะครับก็วันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าพี่ๆสื่อมวลชนหลายท่านเนี่ยค่อนข้างสนุกกับการขับขี่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นการขับขี่ที่ไม่ได้ยากมากจนเกินไปไม่เหมือนอ่ารถวิบากนะครับที่ที่เราเคยผ่านกันมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการผสมผสานกันระหว่างอ่าออฟโรดแล้วก็ racing นะครับตรงนี้เนี่ยก็ฝากพี่ๆนะครับไปเพิ่มเติม skill ที่เราสองคนกับผมกับเบนเบสิตเนี่ยได้แนะนำไปในวันนี้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในการทดสอบรถในการใช้รถในชีวิตประจำวันก็หวังว่าพี่ๆจะอ่ามีความปลอดภัยมีความมั่นใจในการขับขี่รถจักรยานยนต์ได้มากขึ้นนะครับก็ตรงนี้ Yamaha ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับแล้วก็ฝากกิจกรรมของ Yamaha ไว้ด้วยนะครับก็ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆเราจะอ่าเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับไปร่วมแน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณโค้ชตั้นนะครับที่ให้มาถ่ายทอดในวันนี้ขอบคุณโค้ชเบนด้วยนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ให้กับสื่อมวลชนในวันนี้นะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับขอบคุณยามาฮ่าที่เชิญเรามาร่วมทริปสนุกๆแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศของการ training Yamaha Flat Track ในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับยามาฮ่าที่ได้เชิญสื่อมวลชนในวันนี้นะครับขอบคุณแฟนๆที่ติดตามชมทางช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ